สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM เก้าสิบเอ็ด สนับสนุนช่วงโดย เวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคย สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
วันนี้คุณหมอนายแพทย์นนทวัฒน์ชีวเรืองโรจน์นะคะ คุณหมอเป็นจักษุแพทย์อนุสาขากระจกตาและผ่าตัดแก้ไขสายตาจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะคุณหมอ
ครับ
วันนี้ดูเหมือนอากาศจะเย็นลงนะฮะคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แออากาศเย็นลง
อากาศเย็นลมแรง ครับ
ลมแรงด้วยนะคะ แต่ว่าดีนิดนึงวันนี้เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่เกินค่ะคุณหมอ
ครับ
อ่าแต่ไม่เกินก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ มีแต่ไม่เกินนะคะ
ใช่ครับ
คุณหมอคะอากาศเย็นลมแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยก็อาจจะมี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ ในเรื่องของดวงตาของเราเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบแน่นอน แต่ถามคุณหมอก่อนเลยว่าแต่ละฤดูกาลนะคะ ไม่ว่าจะฝนจะหนาวหรือว่าจะร้อนเนี่ย มันจะมีผลอะไรกระทบกับดวงตาเนี่ยแต่ละฤดูกาลเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมคะ
อ่าแน่นอนครับว่าไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าเอ่อในแต่ละเอ่อฤดูกาลของเมืองไทยเนี่ยนะครับนะก็จะมีมีอุณหภูมิ
ค่ะ
มีความชื้น ความแห้งนะครับ ที่ที่มันแตกต่างกันไป ซึ่งการที่มันแตกต่างกันไปเนี่ยก็มีผลทำให้เอ่อสภาพของตาของเราเนี่ยมันมันมันต่างกันนะครับ
ค่ะ
โดยโดยเอ่อหน้า ฤดูที่มีผลมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับนะเหมือนที่เหมือนที่เรากำลังเรากำลังอยู่ในฤดูหนาวครับ
อืม ค่ะอืมฤดูนี้ก็มีผลมากมากกว่าฤดูอื่นๆนะคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยอากาศแห้งด้วยแล้วก็ลมแรงด้วยและแถมบางวันเนี่ยก็มี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยอันนี้มันจะมีผลต่อสุขภาพตายังไงบ้างอะคะ
อ่ามีผลแน่นอนครับ เพราะว่าอ่าสภาพอากาศที่มันแห้งลมแรงความชื้นในอากาศที่ต่ำลงเนี่ยนะครับเนาะ ถ้าถ้าเกิดจะให้เทียบเนี่ยก็คือเหมือนกับเวลาเราตากผ้าผ้าก็จะแห้งไวขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
น้ำน้ำตาของเราเนี่ยก็เหมือนกันน้ำตาที่ปกติเนี่ยเอ่อผิวตาของคนเราเนี่ยต้องมีน้ำตามาเคลือบตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น เพื่อให้เกิดความสบายตา เพื่อให้เกิดความชัดเจนของของของการมองเห็นของภาพ
ค่ะ
ทีนี้เวลาที่อากาศแห้งเนี่ยนะครับน้ำตาที่เคลือบตาของคนเราเนี่ยมันก็จะระเหยออกไปเร็วกว่าปกติ ทำให้ผิวตาไม่มีน้ำตามาปกป้องเพียงพอ
อืม ค่ะ
หลายคนก็เลยเริ่มมีเอ่อเริ่มรู้สึกอาการเคืองตาแสบตานะครับ ซึ่งอาการพวกนี้เป็นอาการของโรคตาแห้งที่เกิดจากน้ำตาระเหยง่ายจนเกินไปในช่วงหน้าหนาวครับ
อืมนอกจากตาแห้งในช่วงหน้าหนาวแล้วเนี่ยมันจะมีโรคอะไรอีกหรือเปล่าคะที่จะมาในช่วงหน้าหนาวเกี่ยวกับดวงตาเนี่ยล่ะค่ะ
เอ่อนอกจากเรื่องของตาแห้งนะครับเนาะที่สำคัญอีกอันหนึ่งเลยที่ที่เป็นอันตรายที่มันแฝงออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของเอ่อปริมาณฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ซึ่งฝุ่นจิ๋วๆพวกนี้แหละที่ส่งผลกับดวงตาโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ อืม ก็ทำให้ตาแห้ง ตาเคือง ตาแดง คันตา อะไรเหล่านั้นเป็นต้นนะคะ
ใช่ครับ
คุณหมอแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีแบบว่า
ใช่ครับ
มีอะไรซ่อนมาอีกไหมคะ อย่างเชื้อโรค เชื้อรา เชื้ออะไรอย่างเงี้ย จะมาในช่วงหน้านี้ด้วยไหมคะ
เอ่อส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นพวกเชื้อราพวกอะไรพวกนี้ครับเอ่อในในหน้าหนาวเนี่ยจริงๆโชคดีครับแต่จะน้อยกว่าหน้าอื่นนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเชื้อราพวกนี้มันจะชอบอากาศชื้นๆชอบฝนชอบอะไรพวกนี้ครับก็มันก็มันก็มีโอกาสที่มันจะมากับมากับหน้าหนาวน้อยกว่าหน้าอื่นหน่อยนะครับแต่ถามว่ามันมีไหมมันก็มีครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม อาการที่จะบอกว่าเนี่ยเราเป็นแล้ว อาการตาแห้ง อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอาการอะไรบอกเราบ้างคะ
อาการตาแห้งเนี่ยจริงๆมันมีอาการเยอะแล้วก็หลากหลายมากกว่าที่ที่ที่คนคิดกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นอาการฝืดตาแสบตาเคืองตาหรือว่าน้ำตาไหลแต่ว่าก็จะมีบางอาการที่ที่เอ่อเหมือนกับคนอาจจะคิดไม่ถึงว่านี่คืออาการของตาแห้งนะครับอย่างเช่นอาการอย่างเช่นอาการเหมือนกับมีเม็ดทรายอยู่ในตานะครับเนาะบางคนจะคิดว่าเป็นขนตาเข้าตาแต่จริงๆแล้วคือไม่มีเป็นแค่อาการตาแห้งเฉยๆบางคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นรุนแรงมากเนี่ยอาจจะถึงขั้นเหมือนกับมีมีดมาบาดตามีเข็มมาแทงตาเลยนะครับ
ยังไงคะ อ๋อค่ะอืม อืม อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอคะ
บางทีขับขับรถอยู่อย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องถึงขั้นจอดรถเพื่อหยอดน้ำตาเทียมหรือว่าเพื่อเพื่อพักเลยนะครับหรืออาการอีกอันหนึ่งที่ที่บ่งบอกว่าชัดที่ที่บ่งบอกว่าเป็นเรื่องของตาแห้งเนี่ยก็คือมีอาการชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
อ๋อ อ๋อ
ต้องกระพริบตาทีๆถึงจะดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอาการของตาแห้งอย่างหนึ่งครับ
อืมๆ อืม ค่ะ ส่วนวัยที่ส่วนใหญ่เป็น เป็นในช่วงหน้าเนี้ย คือต้องเป็นวัยไหนอะคะ หรือว่าทุกวัยก็เป็นได้เหมือนกันหมด
จริงๆทุกวัยทุกเพศทุกวัยเป็นได้เหมือนกันหมดครับแต่ว่าอาจจะคนที่ตาแห้งเยอะหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ่อเป็นวัยทำงานที่มีการใช้จอคอมมีการใช้สมาร์ทโฟนอย่างหนักหน่วงพวกนี้ก็จะทำให้เกิดอาการตาแห้งได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ อืม
เมื่อเทียบกับวัยอื่นครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ มีอาการตาแห้งโดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย มันจะกระทบเร็วกว่าคนอื่นไหมคะ
กระทบเร็วกว่าคนอื่นแน่นอนครับเพราะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยจริงๆเอ่อก็จะทำคนที่เป็นภูมิแพ้ปกติตาจะแห้งกว่าคนปกติอยู่แล้ว
อาค่ะ
ทั้งทั้งจากโรคเองแล้วก็ทั้งจากยาภูมิแพ้ที่เขาใช้พวกนี้ล้วนทำให้ตาแห้งทั้งหมดนะครับก็ก็ก็จะมีผลกระทบมากกว่าคนปกติครับ
ค่ะ อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ว่าจะภูมิแพ้หรือจะเป็นคนปกติก็แล้วแต่ในช่วงนี้เนี่ย เราควรจะพกน้ำตาเทียมไว้ไหมคะ
ก็จริงๆพกไว้ก็ดีครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการปฏิบัติตัวเนี่ยสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการ ยิ่งกว่าการพกน้ำตาเทียมเนี่ยนะครับเนาะก็คือการปรับพฤติกรรมนะครับ
อา
ปรับพฤติกรรมที่ว่าก็อย่างเช่นเอ่อถ้าเกิดสมมติออกนอกบ้านในช่วงที่ฝุ่นเยอะหรือว่าลมแรงเนี่ย
ค่ะ
ควรจะหาแว่นกันแดดหรือว่าแว่นกันลมมาใส่นะครับเพื่อเป็นเกราะป้องกันดวงตาจากฝุ่นแล้วก็ลม
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าเอ่อถ้าเกิดอยู่ในบ้านนะครับเนาะก็เอ่ออาจจะต้องมีเครื่องฟอกอากาศประมาณนี้ครับ
อืม
อ่าแล้วก็หลีกแล้วก็เวลาเวลานั่งรถเนี่ยบางบางคนนั่งรถเข้าไปแล้วเนี่ยชอบให้แอร์เป่าหน้า
ค่ะ
อ่าเป่าหน้าเป่าตาเพื่อให้เกิดความรู้สึกสบายพวกนี้แหละที่ทำให้เกิดอาการตาแห้งนะครับนะก่อนที่จะหยอดน้ำตาเทียมอะไรพวกนี้จริงๆคือควรปรับพฤติกรรมพวกนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ถึงค่อยพกน้ำตาเทียมประมาณนี้ครับ
อืม อันนี้ก็เหมือน เหมือนการป้องกันตัวเองไว้ก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ผลแล้วก็นั่นแหละค่ะ น้ำตาเทียมก็จะเข้ามาช่วยเรา
ใช่ครับ
การหยอดน้ำตาเทียมน่ะมันช่วยได้จริงใช่ไหมคะ มันมีไหมที่แบบว่าบางคนหยอดแล้วก็ ก็ยังไม่ช่วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อจริงๆตาแห้งเนี่ยมันมีหลายความรุนแรงนะครับถ้าเป็นความรุนแรงน้อยๆจนถึงความรุนแรงปานกลางเนี่ยนะครับอย่างน้ำตาเทียมจะช่วยครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนไข้ที่เอ่อ
ค่ะ
ตาแห้งเยอะๆนะครับตาแห้งเยอะๆส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อ เขามักจะมีโรคทางตาของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของหน้าหนาวหรือว่าลมที่มันแรงขึ้นเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นให้ให้อาการมันรุนแรงมากขึ้นเฉยๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่ตาแห้งรุนแรงมากๆเนี่ยจะเห็นได้จะสังเกตได้ว่าต่อให้หยอดน้ำตาเทียมไปเยอะแค่ไหนอาการก็คงจะยังมีอยู่นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องพบจักษุแพทย์นะครับ
ค่ะ
เพื่อตรวจประเมินแล้วก็เพื่อวินิจฉัยหรือหาสาเหตุเพิ่มเติมว่านอกจากตาแห้งแล้วเนี่ยมีโรคอย่างอื่นซ่อนอยู่ด้วยหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
อืม เห็นบางคนน่ะค่ะ แบบอด มันแห้งมากจนแบบว่าเวลานอนกลางคืนในห้องแอร์ ใช่ไหมคะ มันก็แห้ง คุณหมอก็จะมีเจลป้ายตาให้เนี่ย อันนั้นก็ช่วยในเรื่องตาแห้งด้วยไหมคะ?
ช่วยครับช่วยครับเจลป้ายตาเนี่ยเป็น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 เอ่อเป็นเป็นขั้น advance เป็นเป็นขั้นสูงกว่าของของน้ำตาเทียมนะครับ
อ๋อ <chuckles> อืม
ก็มันก็จะอยู่เอ่อมันก็จะอยู่ติดกับลูกตาได้นานกว่าน้ำตาเทียมนะครับเหมาะกับคนที่ตาแห้งมากๆแล้วก็เหมาะเหมาะในการที่จะใช้ข้ามคืนหมายถึงว่าตอนตอนจะนอนเนี่ยเราก็เราก็หยอดน้ำตาเราก็หยอดเจล เจลไปเลยนะครับแล้วก็เราก็นอนไปเลยก็จะช่วยทำให้ช่วงกลางคืนเนี่ยลดอาการแห้งลงได้ครับ
ค่ะ อืม อ๋อ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลา เวลาเราใช้เจลน่ะ มันก็ต้องปิดตาไปเลยเนาะ มันไม่น่าจะเหมาะกับการใช้กลางวันใช่ไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับ
อืม คุณหมอแล้วอาการตาแห้งเนี่ย โรคต่าง ๆ ที่มากับอาการตาแห้งเนี่ย มันสามารถรักษาด้วย เลสิก ได้ไหมคะ?
เอ่อจริงไม่ได้ครับจริงๆจริงๆแล้วไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเลสิกเลสิกเนี่ยต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเลสิกเนี่ยมันเป็นการรักษาเอ่อแก้ไขสายตาผิดปกติ
อื
ที่เกิดจากอ่าที่ที่เกิดจากสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงแต่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องตาแห้งนะครับ
ม อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตาแห้ง ตาแดง หรืออะไรต่าง ๆ นานา อันนี้ไม่ช่วย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม แต่ว่าตอนนี้นี่ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เองก็มี มีศูนย์เลสิกด้วยใช่ไหมคะ?
อ่าใช่ครับ ตอนนี้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เรามีศูนย์เลสิกอยู่นะครับ เราก็ยังต้องการคนไข้ ถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้คนไหนมีแต่สายตาผิดปกติ
ค่ะ
สั้นยาวเอียงนะครับเนาะเราหรือว่าไม่อยากใส่แว่นแล้วก็ไม่อยากใส่แว่นแล้ว หรือว่าไม่อยากใส่คอนแทคแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าคอนแทคเนี่ยยิ่งใส่ยิ่งตายิ่งแห้ง
อืม
ใส่แล้วไม่ไม่สบายตา
อืม
อ่า ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ที่ศูนย์เลสิกโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้นะครับ ก็มีแฟนเพจใน Facebook ใน Facebook นะครับก็เป็นเอ่อ
ค่ะ
search ว่าศูนย์เลสิกโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วก็อาจจะ inbox มานะครับ โทรมาเข้ามานัดหมายเพื่อตรวจครับ
ค่ะ อ๋อ ศูนย์เลสิกนี่คือเฉพาะตาสั้นกับตายาวเท่านั้น
สายตาสั้นยาวหรือว่าเอียงก็ได้ครับ
อ๋อ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเนาะแบบ เอ่อ ลอกต้อเปลี่ยนกระจกตาอะไรเงี้ย อันนี้เลสิกช่วยไหมคะ
อันนั้นไม่ช่วยครับ อันนั้นเป็นคนละเรื่องกัน
อ๋อไม่ช่วย อ๋อ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
อืม ก็คือสั้นยาวเอียงเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เองก็มีศูนย์เลสิกแล้วด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาตาสั้นตายาวตาเอียงเนี่ยก็สามารถไปปรึกษาคุณหมอได้ ส่วนใครที่มีตาแห้งแบบอืมแห้งขั้น advance แบบขั้นสูงอะไรเงี้ย หยอดน้ำตาเทียมแล้วยังไม่หายเนี่ย อันนี้ก็สามารถไปปรึกษาคุณหมอได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม การดื่มน้ำมากๆอะไรเงี้ยสามารถช่วยได้ไหมคะ
อ่าใช่จริงๆการดื่มน้ำมากๆจริงๆก็เป็นการการช่วยอย่างหนึ่งนะครับอ่าก็เป็นก็เป็นการช่วยอย่างหนึ่งอ่าดังนั้นในช่วงหน้าหนาวก็ควรควรที่จะดื่มน้ำมากๆด้วยนะครับ
ค่ะ อืม คุณเอถามมาค่ะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยไปหาคุณหมอด้วยเหมือนกันเพราะมีอาการเคืองตา แล้วก็เป็นแผลในเปลือกตาอู้เป็นแผลเลยนะคะ อันนี้นี่เกี่ยวกับฝุ่นด้วยหรือเปล่าคะ
ฝุ่นฝุ่นมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนครับอ่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าฝุ่นอย่างที่บอกก็คือทำให้ทำให้เกิดอาการตาแห้งได้ แล้วฝุ่นเนี่ยมันก็อาจจะไปเกาะตรงบริเวณโคนขนตา หรือว่าต่อมไขมันที่เปลือกตาได้ ก็อาจจะทำให้เกิดแผลที่เปลือกตาได้นะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แนะนำให้ให้ไปตรวจเอ่อตรวจกับจักษุแพทย์โดยตรงเลยครับ
ค่ะ อืมถ้าเกิดว่าถึงขั้นเป็นแผลในเปลือกตาแล้วนี่คุณหมอจะรักษายังไงอะคะ
ก็ต้องดูก่อนว่าความรุนแรงเยอะขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเป็นแผลที่มันไม่ได้รุนแรงมากเนี่ย ก็อาจจะอาจจะให้แค่แค่น้ำตาเทียมหยอดแล้วปล่อยให้แผลหายเอง แต่ถ้าเกิดเป็นแผลที่รุนแรงมากเอ่อมีการติดเชื้ออย่างเงี้ยครับก็อาจต้องให้เป็นเอ่อขี้ผึ้งฆ่าเชื้อ
อืม
หรือว่ายากินฆ่าเชื้อเข้าไป
อื
ประมาณนี้ครับ
มค่ะ คุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อคือคือคนที่แบบว่าเป็นขั้นรุนแรงนะคะ ตาแห้งรุนแรงเนี่ย ใช้น้ำตาเทียมก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยแล้วก็ทราบว่ามันจะมีการที่ทำเซรั่มจากเลือดตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีครับอ่าเซรั่มนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันขั้นกว่ายิ่งกว่าน้ำตาเทียมยิ่งกว่าเจลอีกครับอ่าเพราะว่าใน
ขั้นสูงสุดละ
เป็นขั้นสูงสุดแล้วใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือเราเราจะเอาเราจะเจาะเลือดของเราเนี่ยมาปั่นแยกชั้นกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาชั้นที่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สีแดงเนี่ยนะครับ มาหยอดตานะครับ เพราะว่าในในในเลือดของเราเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่เยอะพอสมควร
ค่ะ
ที่จะช่วยในการที่จะสมานแผล ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื้นของตา เพิ่มในการสร้างน้ำตาให้มากขึ้นนะครับ
อืม อืม
อันนั้นแต่ว่าอันนั้นเราจะสงวนไว้สำหรับคนที่ตาแห้งมากจริง ๆ ครับ
อืมแต่ไม่ได้มาในในในรูปแบบของเป็นเลือดมาหยดตาไม่ใช่นะคะ อันนั้นน่ากลัว
ไม่ไม่ไม่อันนั้นก็จะน่ากลัวไป ใช่ครับ
เออเอาไปปั่นเอาไปทำกระบวนการเรียบร้อยแล้วคุณหมอแล้วถ้าถ้าสมมติว่าขั้นสูงสุดนี้ละก็ยังไม่หายไม่ดีขึ้นอ่ะมันมีขั้นสูงกว่านี้อีกไหมหรือว่าต้องทำยังไง
ใช่ครับ ขั้นสูงกว่านี้จริงๆก็อาจจะมีถึงขั้นเป็นเอ่อเรียกว่าอุดท่อน้ำตานะครับอุดอุดอุดท่อน้ำตาเพื่อให้น้ำตาอยู่ในตาได้นานขึ้นน้ำตาเราจะได้ไม่ไหลลงไปในคอเร็วจนเกินไปประมาณนี้ครับอ่าขั้นสูงสุดนะ
อ๋อ อุดท่อน้ำตาเคยเห็นแต่คนเคยได้ยินแต่คนเป็นโรคท่อน้ำตาตันอันนี้จะไปอุดเลยเหรอฮะ
ใช่อุดอ่าตรงก็คือตรงตรงกันข้ามเพื่อให้น้ำตาอยู่ในตาได้นานขึ้นประมาณนี้ครับ
โอ้โห อ๋อเหรอฮะแล้วมันก็เคยเห็นนะคะคุณหมอที่บางโรงพยาบาลนะเขาจะก็จะเห็นแบบว่าเหมือน เหมือนคนที่เป็นตาแห้งบ่อยๆเนี่ยเหมือนเหมือนเขาบอกว่ายังไงนะเหมือนมีไขมันอุดอยู่ตรงขนตา
อ๋อโอเค
อ่าแล้วมีมีวิธีการเลเซอร์เลเซอร์อะไรแบบนี้อันนี้มันคืออะไรอะคะ
จริงๆอันนั้นเป็นตาแห้งอีกจากอีกสาเหตุหนึ่งครับเป็นตาแห้งที่เกิดจากต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันนะครับ
ค่ะ
ตามปกติแล้วเนี่ยที่เปลือกตาคนเราเนี่ยมันมันจะมีต่อมไขมันอยู่ซึ่งต่อมไขมันพวกนี้มันจะผลิตน้ำมันมาเคลือบน้ำตาทำให้น้ำตาเราเนี่ยมีน้ำมันเคลือบอยู่ตลอดเวลาทำให้น้ำตาไม่ระเหยง่ายจนเกินไปทีนี้ในคนไข้ที่ต่อมไขมันอุดตันซึ่ง
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็ทำให้ต่อมไขมันเปลือกตาอุดตันได้เหมือนกันนะครับ
อ่า
มันก็จะทำให้ไขมันพวกนี้ไม่ออกมาเคลือบน้ำตาน้ำตาเราก็เป็น ก็กลายเป็นน้ำเปล่าๆก็จะระเหยง่าย
อืม
ก็จะมีอาการตาแห้งได้ง่ายกว่าปกติถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้วิธีการทำทำพวกลิดสปาลิดสปาก็เขาเขาเขาก็จะทำให้ไขมันมันนิ่มลงแล้วก็มีการบีบไขมันที่มันอุดตันเพิ่มขึ้น
อ่าอ่า ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการใช้แสงเรียกว่าเป็นแสงไอแสงแสงสีแดง ไอ พี แอล อะครับ
อ่าฮะค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อเอ่อทำให้ไขมันมันอุดตันน้อยลงประมาณนี้ครับ
อ๋อทำแล้วมันก็ ถ้าเราไม่ไม่ดูแลดีๆมันก็ยังกลับมาอุดตันได้อีกไหมคะ
แน่นอนครับมันมันเป็นโรคเรื้อรังนะครับเป็นโรคเรื้อรังที่ที่ไม่หายขาดครับ
อ๋อค่ะ อืมคุณ
ทำแล้วครับครับ
คุณหมอแล้วเดี๋ยวนี้เห็นเขามีโฆษณาขายนะฮะ ไอ้อะไรอ่ะคือเหมือนเหมือนสบู่เลยสักอย่างที่ใช้สำหรับ
อ๋อ
อ่ะที่ใช้สำหรับดวงตาโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้มันช่วยไหมคะ
เขาเรียกว่า ช่วยครับช่วยอันนี้จริงๆอันนี้มันก็จะเป็นช่วยเรื่องลดลดต่อมไขมันที่เปลือกตาที่มันอุดตันนะครับนะมันจะเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเลยเป็นโฟมเลย
อ่าอ่าอ่าเป็นโฟมค่ะ
นะครับนะใน ในตลาดก็มีขายอยู่ประมาณ สองถึงสาม ยี่ห้อนะครับนะประมาณนั้นก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากซื้อเนื่องจากราคามันสูงไปเนี่ยเราสามารถใช้เป็นสบู่อ่อนเป็นเป็นเป็นเบบี้แชมพูครับสบู่เด็กผสมน้ำหนึ่งต่อสี่นะครับแล้วก็เอ่อทำเหมือนกับเป็นการสระขนตาอ่าฟอกบริเวณตรงบริเวณโคนขนตาได้พวกนี้มันก็จะลดอาการตาแห้งลดอาการเอ่อต่อมไขมันที่มันอุดตันจากที่เปลือกตาได้ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วเขียนตาจัดๆอะไรเงี้ยมันมีโอกาสสูงกว่าคนอื่นไหมคะ
ใช่ครับ มีมีโอกาสสูงกว่าครับเพราะบางทีเราไม่สามารถใช้คลีนคลีนคลีนซิ่งหรืออ่าเช็ดเช็ดจนมันหมดจดได้ก็อาจต้องมีการฟอกทำความสะอาดเปลือกตาเพิ่มเติมครับ
อ๋ออาจจะไปซื้อไอ้ไอ้อย่างที่คุณหมอบอกนะที่กดออกมาแล้วมันเป็นโฟมนะคะล้างก็ได้
ใช่ครับ
หรือใช้แชมพูเด็กที่ ที่มันไม่ระคายเคืองสายตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะผสมน้ำเท่าไหร่นะคะหนึ่งต่อสี่เหรอคะ
ใช่ครับ อ่าหนึ่งต่อสี่ใช่ครับน้ำสี่แชมพูหนึ่งครับ
อืมแล้วก็มามาเหมือนสระขนตาอย่างที่คุณหมอว่า
ใช่ครับ
ก็ช่วยได้อ่าคราวนี้มีคำถามจากคุณนิกรค่ะบอกว่าไขมันพอกตาคืออะไรก็ไม่ทราบนะคะบอกว่าเป็นแล้วเนี่ยอันตรายมากไหมเพราะว่าเพิ่งจะเป็นโรคนี้มา ไขมันพอกตาคืออะไรอะคะเคยได้ยินแต่ไขมันพอกตับอะค่ะ
เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันครับจริงๆหมอหมออ่าจริงๆไขมันพอกตาจริงๆคือไม่มีไม่มีชื่อโรคนี้อยู่นะครับแต่ว่าแต่ว่าเท่าเท่าที่เข้าใจเท่าที่เข้าใจคิดว่าน่าจะเป็นโรคเดียวกันน่าจะเป็นโรคต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตันน่าจะเป็นโรคนี้ครับอืม
นั่นน่ะสิ อ๋อ ก็คือ เอ่อลองทำอย่างที่คุณหมอบอกเนาะอาจจะไปซื้อไอ้ไอ้ไอ้น้ำยาโดยเฉพาะหรือว่าอาจจะใช้สบู่อย่างที่เอ้ยใช้แชมพูเด็กอย่างที่คุณหมอบอกก็ได้
ครับ ใช่ครับ
ลองดูนะคะอ่ะทีมเราช่วยอีกข้อมูลหนึ่งคำถามอีกอันหนึ่งขอขอด้วยค่ะ น้องอ้อมจ๋าเมื่อกี้ใครถามอีกอันหนึ่งคุณสมเกียรติอ่ะคุณสมเกียรติถามมาบอกว่ามีคนแชร์ภาพบอกว่าฟันอักเสบเป็นหนองทำให้ตาแดงตาบวมและตาอักเสบเนี่ยถามว่าอันนี้จริงไหมคะ
เป็นไปได้ครับจริงครับอ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ ฟันฟันฟันของคนเราเนี่ยมันเชื่อมอยู่กับเอ่อเรียกว่า โพรงไซนัสแล้วโพรงไซนัสเนี่ยมันก็เชื่อมอยู่กับเบ้าตาดังนั้นเนี่ยมันสามารถรามลามมาถึงกันได้ครับ
ค่ะ อ๋อเป็นได้ด้วยเหมือนกัน
เป็นได้ครับ
โอ้คุณหมอมีอะไรจะทิ้งท้ายเรื่องการดูแลทนุถนอมดวงตาในช่วงหน้านี้ไหมคะ
ก็เอ่ออย่างที่บอกก็คือเอ่อหน้าหนาวเนี่ยตามันจะแห้งกว่าปกติดังนั้นเนี่ยเรารวมถึงมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มากกว่าปกติดังนั้นเนี่ยก็คือควรที่จะใส่ใจนะครับควรที่จะเอ่อเขาเรียกว่าปรับพฤติกรรมหยอดน้ำตาเทียมนะครับแล้วก็เนื่องจากดวงดวงตาเราเนี่ยเป็นเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเนี่ยดังนั้นเนี่ยให้ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไม่ให้มันเสียหายไว้ก่อนจะดีกว่านะครับดีกว่าปล่อยให้มันเป็นโรคแล้วแล้วเราค่อยมารักษาทีหลังอันนี้ก็จะยุ่งยากกว่าครับ
อืม ค่ะ อืม อืมน้ำตาที่
แล้วก็ฝากศูนย์เลสิกด้วยนะครับ
อ๋อศูนย์เลสิกศูนย์เลสิกนี่เปิดมานานแล้วหรือยังคะ
เปิดมาประมาณสามปีแล้วครับ
อ๋อสามปีแล้วมีคนเข้าไปใช้บริการเยอะไหมคะ
มีคนเข้าบริการเยอะประมาณหนึ่งครับเยอะประมาณหนึ่งครับ
อืมเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องดวงตานะคะตาแห้งตาคันตาอักเสบตาแดงตาเป็นหนองอะไรสารพัดเนี่ยก็จะมีคุณหมอ เอ่อผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคเกี่ยวกับดวงตาแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตาสั้นตาเอียงตายาวก็สามารถไปที่ศูนย์เลสิกได้นะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะได้ความรู้อีกหนึ่งเรื่องนะคะนายแพทย์นนทวัฒน์ชีวเรืองโรจน์ค่ะคุณหมอเป็นจักษุแพทย์อนุสาขากระจกตาและผ่าตัดแก้ไขสายตาจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้คุยกันอีกนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ได้ความรู้อีกเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของดวงตานะคะช่วงของสุขภาพดีมีสุขค่ะก็จะมีทุกวันศุกร์นะคุณผู้ฟังวันศุกร์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวตามต่อค่ะ
สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM เก้าหนึ่ง สนับสนุนช่วงโดย เวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคย สามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยน สามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย